ชั่วโมงโกงความตาย EP ที่ 7 พระเอกได้ถูกเจ้าหน้าที่สั่งห้ามไม่ให้ปฏิบัติการเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ในโรงพยาบาลฮันกุกทุกๆกรณี แต่ถ้าว่าในขณะนั้นตรงหน้าพระเอกยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต้องเข้าทำการผ่าตัดโดยด่วน ด้วยความที่พระเอกไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ เขาเลยใช้แจวอนให้ไปทำแทน โดยใช้ให้แจวอนนั้นทำ CT สแกนก่อน และเขาก็วิ่งจากไป ในขณะนั้นเองที่แจวอนกำลังงงอยู่ ซอนมีก็ดึงสติของแจวอนว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะตอนนี้หมอแพ็คไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว และที่สำคัญความดันของคนไข้ก็เริ่มตกลง ที่ห้องของหมอฮันยูริมตอนนี้พระเอกก็มาโวยวายนะคะ ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หัวหน้าแผนกใช่ไหมที่สั่งการ เขาได้บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยยังไงเหมือนกัน จากนั้นพระเอกก็ไปที่ห้องหมออิม เขาเป็นหัวหน้าแผนกเกี่ยวกับการควบคุมการเปิดปิดของห้องผ่าตัด และพระเอกได้ขอร้องหมออิมให้อนุญาตให้เขาผ่าตัดได้ ที่ห้อง CT สแกน แจวอนและซอนมีกำลังพาคนไข้เข้าไปในเครื่องเพื่อที่จะตรวจเช็คว่าบาดแผลลึกแค่ไหน แต่ทว่าในตอนนั้นความดันของคนไข้เองก็ตกลงมาอีก จนกระทั่งแจวอนขอ code blue ตอนนั้นแจวอนก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ซอนมีคอยเรียกสติแจวอนอยู่เสมอ แต่โชคดีค่ะ พระเอกเข้ามาพอดี เราก็ถามเกี่ยวกับอาการของคนไข้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ฉีดสีได้บอกว่าในตอนนั้นที่คนไข้หายใจเข้าไปทุกๆขณะ จะทำให้มีดที่ปากคาคนไข้อยู่ขยับเลื่อนลงและลึกลงไปเรื่อยๆ และพระเอกเองก็ได้สังเกตเห็นว่าการที่มีดขยับลงทำให้สีที่ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดนั้นทะลุทำให้คนไข้ความดันตก มีดก็เริ่มตัดหลอดเลือดแดง ซอนมีค่ะก็รีบวิ่ง4คูณ100เลยนะคะ เพื่อที่จะมาเปิดห้องผ่าตัดแต่เธอเองนั้นก็ต้องตกใจค่ะ เมื่อเจอคยองวอน เขาได้มาเตรียมห้องผ่าตัดให้กับหมอแพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เขานั้นได้เตรียมเครื่องปอดและหัวใจเทียมไว้ให้กับการผ่าตัดครั้งนี้แล้วด้วยฟากฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้หนุ่มๆหมอก็รีบจับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับหมอแพ็คว่าในวันนี้หัวหน้าฝ่ายสูงสุดจะมีการเรียกนักข่าวทั้งหมด มาแถลงการเกี่ยวกับคำเรียกร้องของคนไข้ที่หมอแพ็ครักษาผิดวิธีทำให้คนไข้เกิดความเสียหายทางด้านสมอง และทำให้คนไข้มีอาการผักหรือผู้ป่วยติดเตียง ที่สำคัญเนี่ยการกระซิบแบบนี้ก็ไม่ได้รอดหูรอดตาหัวหน้าฮันยูริม เขาได้ไปติดตามข่าวค่ะ ว่าสิ่งที่หมอหนุ่มๆพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เมื่อเขารู้แล้วว่ามันคือความจริง เขาจึงรีบพาตัวเองไปที่ห้องผ่าตัด ที่ห้องผ่าตัดค่ะตอนนี้พระเอกก็ต้องการหลอดเลือดเทียม ก็เลยสั่งให้ซอนมีวิ่ง4คูณ100พร้อมกับแจวอนเพื่อที่จะไปเอาหลอดเลือดเทียม พอมาถึงแผนกอวัยวะเทียม หัวหน้าแผนกเองก็ไม่ได้ให้สองคนนี้ง่าย ๆนะคะ พร้อมกับบอกว่าให้ไปทำหนังสือเพื่อที่จะขอใบอนุญาต เบิกจ่ายเกี่ยวกับการใช้อวัยวะเทียมเสียก่อน แล้วให้ข้างบนอนุมัติ ซึ่งมันก็ยุ่งยากเกินไปสำหรับหมอและพยาบาลคู่นี้ พวกเขาเลยแหกกฎ โดยที่รีบวิ่งเข้าไปหาอุปกรณ์เกี่ยวกับหลอดเลือดเทียม และก็รีบกลับมาในห้องผ่าตัดให้ทันเวลา แต่ถ้าว่าในตอนนั้นเองค่ะหมอยูริมก็ได้มาดักแจวอนที่หน้าห้องผ่าตัด และบอกเรื่องราวที่เขาไปสืบมาเกี่ยวกับพระเอกให้กับแจวอนฟังและให้แจวอนไปบอกกับพระเอก เมื่อแจวอนเองรู้ข่าวทั้งหมดเขาก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องผ่าตัด แล้วก็บอกพระเอกทันที แต่เขาเองก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร แล้วก็บอกให้แจวอนนิ่งๆไว้ ตอนนี้หัวใจสำคัญก็คือการผ่าตัด หัวหน้าฝ่ายใหญ่ที่สุดได้แถลงการว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง การรักษาคนป่วยโดยไม่ได้มาตรฐานทำให้คนป่วยได้รับความเสียหายและกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง และทางเราเองนั้นก็ไม่คิดที่จะปกป้องแพทย์ผู้ที่รักษาในกรณีแบบนี้ ขณะที่หัวหน้าฝ่ายกำลังแถลงการอย่างเมามันนั้น พระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเอกสารมากมายเพื่อที่จะแจกให้นักข่าว และที่สำคัญการรักษาของเขานั้นก็ไม่ได้หมายความว่าบกพร่องหรือผิดพลาด เขาได้เอารายงานบันทึกการผ่าตัดเคสสมองบวมต่อเนื่องเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับสติที่ผิดปกติและเลือดไหลออกอย่างต่อเนื่อง เขาได้มีการเจาะกะโหลกในเฮลิคอปเตอร์กู้ชีพระหว่างเคลื่อนย้าย และคนไข้เคสเดียวกันสามารถรอดชีวิตเพราะมีการประถมพยาบาลและกู้ชีพได้ทันท่วงทีเนื่องจากฮอแต่อีกเคสหนึ่งที่เราไม่สามารถกู้ชีพได้ทันเวลา นั่นก็เนื่องมาจากว่าเราไม่มีการใช้ฮอ เพราะเฮลิคอปเตอร์ได้ถูกสั่งระงับไม่ให้มีการขึ้นบิน และพระเอกเองก็จะแจ้งความจับ เนื่องจากว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ให้ฮอขึ้นบิน เขาก็เลยหันไปที่หัวหน้าฝ่ายแล้วก็ถามว่าว่ายังไงล่ะครับหัวหน้าฝ่าย ทางด้านหัวหน้าฝ่ายเองเขาก็โต้เถียงว่าตัวของเขารักคนไข้มากกว่าชีวิตตัวเองเป็นล้านเท่า เขาก็เลยบอกว่างั้นคุณควรที่จะพูดแบบนั้นว่าคุณรักคนไข้จริงๆต่อหน้าคุณคิมดงซอก หน้าฝ่ายก็ถามว่าคิมดงซอกนี่มันใคร และทำให้คนที่เขียนคำร้องคือแม่ของคิมดงซอกลุกขึ้นมาตบหน้าหัวหน้าฝ่าย แล้วก็บอกว่าคนนั้นคือลูกชายฉันเองที่นอนเป็นผักติดเตียง หลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายก็รีบวิ่งหัวซุกหัวซุนออกจากที่แถลงการ พระเอกเลยขึ้นแถลงการว่าด้วยแผนกของเราอุบัติเหตุฉุกเฉินบัญชีติดลบและขึ้นตัวแดงนั่นเป็นที่มาของการรักษาคนไข้ไม่ทันท่วงที และอันที่จริงแล้วมันไม่น่าเป็นสาเหตุที่จะทำให้เป็นแบบนั้นได้ เรื่องการรักษาพวกเราเป็นแพะพวกเราเป็นบาปเรายอมทน แต่คนที่สูญเสียที่สุดและเจ็บที่สุดในเรื่องราวนี้ นั่นก็คือผู้ป่วย ในเช้าวันต่อมาค่ะ นักข่าวก็ได้ตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าหัวหน้าประสานงานแผนกอาจารย์ฮงและหัวหน้าฝ่ายดับเพลิงสมรู้ร่วมคิดกันไม่ให้ฮอบินขึ้นไปรับผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยมีอาการโคม่าแต่ถ้าว่าอาจารย์ฮงได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปว่าจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้มาจากความสามารถของตัวเอง ที่พระเอกรักษาพยาบาลในมอฮันกุกได้นั้นนั่นก็คือแบ็คหลังที่ดีอย่างรัฐมนตรีคลังทางด้านรัฐมนตรีคลังก็รู้ข่าวเรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะในตอนนั้นเองเธอกำลังจะชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ทำให้เธอนั้นต้องเสียคะแนนเสียงและเสียภาพพจน์ภาพมาที่โรงพยาบาลฮันกุกค่ะ ตอนนี้พระเอกก็กำลังโซยลามยอนกับหัวหน้าแผนกฮันยูริมเลยนะคะ แล้วก็คุยกำลังออกรถออกชาติ แต่ในตอนนั้นรัฐมนตรีคังก็ได้โทรมาหาพระเอก โดยรายงานข่าวได้รายงานข่าวว่ากองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ได้โจมตีกองแพทย์อาสาสันติในซูดานใต้ ในเวลานั้นกองกำลังเกาหลีใต้ได้ส่งหน่วยฮันบิดไปที่นั่นทำให้หน่วยฮันบิดประทะกองกำลังพื้นที่ทว่าในระหว่างการสู้รบนั้นร้อยเอกอีได้ถูกยิง รวมถึงอาการร้อยเอกอีในตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤต รัฐมนตรีคังก็ได้บอกพระเอกว่านี่คือภารกิจของพระเอกที่จะนำตัวร้อยเอกอีกลับสู่เกาหลีใต้อย่างปลอดภัย และรัฐมนตรีคลังก็ได้บอกพระเอกอีกว่า ถ้าคุณช่วยชีวิตร้อยเอกอีได้ เขาจะได้รู้กันไปเลยว่าคุณมีฝีมือมากแค่ไหน ไม่ใช่การเล่นพรรคพวก เมื่อเขารู้แล้วค่ะ เขาก็รีบจัดทีมไปทั้งหมด 4 คน นั่นก็คือตัวเขาแจวอนซอนมี และคยองวอนมือวิสัญญีแพทย์ และในระหว่างการเดินทางพระเอกก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับแนววิถีลูกกระสุนที่เขาทำแบบนี้ เพราะว่าเมื่อไปถึงเขาจะได้รักษาพยาบาลได้ทันท่วงที ที่โรงพยาบาลฮันกุกค่ะ ตอนนี้ผอ.ชเวก็โวยวายใหญ่เลยนะคะ ว่าทำไมส่งพระเอกไปที่ซูดานใต้ นี่มันผิดแผนอะไรทั้งหมดทุกอย่างที่ฉันวางเอาไว้เลย ในขณะที่เขากำลังโวยวายอยู่นั้น รัฐมนตรีคังก็ได้มาคุยกับเขา รัฐมนตรีคังได้บอกกับผอ.ชเวว่าคุณไม่น่าเอาบัญชีติดลบหรือตัวแดงมาเป็นอุปสรรคในการรักษาคนไข้ และเธอเองนั้นก็ได้สัญญากับพระเอกว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก โดยที่เธอนั้นจะสร้างฮอขึ้นลงที่โรงพยาบาลและด็อกเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เมื่อพระเอกนั้นไปถึงซูดานใต้ก็ได้รับข่าวร้ายเลยค่ะว่าเมื่อคืนมีการโจมตีฐานที่มั่นที่รักษาอีฮยอนจง ก็เพราะร้อยเอกอีไปยิงน้องกองกำลังผู้ติดอาวุธ พวกมันก็เลยมาแก้แค้นให้เราจึงต้องย้ายร้อยเอกอีไปที่ธุรกันดารมากกว่านี้ ซึ่งนั่นมันก็เป็นที่ปลอดภัย เมื่อพวกเขาไปถึงที่หมาย หมอทหารยงจูรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอาการร้อยเอกอีให้กับทุกคนฟัง เมื่อพระเอกเช็คระเบียงเวชเขาได้รับรู้ว่าร้อยเอกอีเป็นโรคโลหิตจาง ที่สำคัญร่างกายของเขาตอนนี้มีแบคทีเรียกินเนื้ออยู่ทุกที่ และพระเอกก็ยังรับรู้อีกว่าตอนนี้ถ้าเกิดผ่าตัดเลือดก็คงไม่พอ ในตอนนั้นผลสรุปก็ได้ความว่าแบคทีเรียกินเนื้อเยอะเกินไปทำให้เราต้องตัดอวัยวะบางอย่าง ทางด้านกลับกันค่ะที่ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน โดยมีหมอฮันยูริมเป็นหัวหน้าแผนกในช่วงที่หมอแพ็คไม่อยู่กำลังวุ่นวายกันเลยทีเดียวค่ะ เหมือนมีพวกนักเกงสองพวกยกพวกตีกัน หมอฮันยูริมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็เคยผ่าตัดตูดนี่เนอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ พยาบาลสาวค่ะก็เลยมากระซิบข้างหูของหมอฮันยูริม หมอแพ็คให้กระซิบข้างหูหมอฮันยูริมตอนที่มีอาการตื่นตระหนกตกใจ ว่าหมอยูริมคือหมอแพ็คและมันก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลค่ะ ที่ห้องผ่าตัดของซูดานใต้ อีฮยงจงเพศชาย สภาวะแบคทีเรียกินเนื้อทำการผ่าตัดเอากระสุนออกขณะเดียวกันค่ะ เลือดก็มีอยู่แค่ 2 ถุง พระเอกเลยตัดสินใจที่จะตัดอวัยวะบางส่วน เพื่อลดแบคทีเรียกินเนื้อ เมื่อพระเอกผ่าตัดเสร็จค่ะ เขาก็ได้ส่งข้อความไปหารัฐมนตรีคังมยองฮีให้ติดต่อกลับหาเขา เพราะเขาเองนั้นจะต้องการเครื่องบินแพทย์ ในเวลาต่อมาค่ะ พระเอกได้ประชุม video conference กับรัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีคลังแห่งกระทรวงสาธารณสุข และพระเอกก็ได้คำตอบมาว่าเครื่องบินพยาบาลอาจจะไม่สะดวกและต้องใช้เวลาถึง 2 อาทิตย์ และจะให้ดีสมบูรณ์และเร็วที่สุด งบประมาณก็คือปัญหาตั้ง 700 ล้านวอน ทางด้านผอ.ชเวก็ได้โทรหาคยองวอน เพื่อที่อยากจะรับรู้ว่าสถานการณ์ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง และผอ.ชเวก็ได้บอกคยองวอนว่าถ้าเกิดมีการรักษาและตุยขึ้นมาก็ควรที่จะหาคนรับผิดชอบใช่ไหมล่ะ และซอนมีเองก็เผอิญมาเจอหมอคยองวอนกำลังโทรรายงานผอ.ชเวซอนมีได้บอกว่าอย่าให้ฉันต้องพูดเองนะคะ คุณควรที่จะไปรายงานหมอแพ็คเอง ในตอนนั้นเองแจวอนก็ได้มาตามซอนมีแล้วก็บอกกับซอนมีว่าตอนนี้สภาวะของผู้ป่วย เริ่มหนักเราต้องใช้เลือด แต่ถ้าว่ามันไม่มีซอนมีก็เลยจัดการโดยการใช้เลือดตัวเอง ก็ในเมื่อมันจำเป็น เลยรีบที่จะเคลื่อนย้ายร้อยเอกอีให้เร็วที่สุดเพื่อการรักษา พระเอกได้พาทั้งหมดมาที่ค่ายแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นกองกำลังของค่ายได้ออกมาตรวจรถตู้ทำให้พวกแจวอนตกใจ เจ้าหน้าที่ค่ายได้ถามว่าให้แจ้งตัวตนมา พระเอกก็เลยพูดว่าบอกวอเตอร์ว่าบาลัดอยู่นี่ ในตอนนั้นความดันของร้อยเอกอีก็ได้ตกลงทำให้ทุกคนลงความคิดเห็นว่าเราอาจจะเสียคนไข้ พระเอกจะเอายังไงต่อไปจะบุกเข้าไปเลยหรือหยุดอยู่ตรงนี้ หรือจะต้องเสียคนไข้โปรดติดตามใน EP หน้านะคะ